ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการรับชำระเงินของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่ผมจัดทำคลิปนะครับตรงกับวันที่ 23 ตุลาคม 2563 ซึ่งเป็นวันแรกของการเริ่มใช้เงินตามโครงการนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในรายละเอียดเฉพาะร้านค้านะครับในเรื่องของคุณสมบัติขั้นตอนการสมัครเข้าร่วมโครงการรวมถึงการใช้แอปพลิเคชันถุงเงินเพื่อรับชำระเงินของโครงการโดยละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรานะครับคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้และรับทราบข้อมูลข่าวสารกับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ เรามาทบทวนกันก่อนนะครับสำหรับร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง สิทธิ์รับเงิน 3,000 บาทเนี่ยนะครับ จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นกิจการประเภทร้านอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายย่อยนะครับเป็นบุคคลธรรมดาทั่วๆไปนะครับยกเว้นผู้ที่ขายลอตเตอรี่แอลกอฮอล์ยาสูบและเป็นประเภทบริการตรงนี้ไม่ได้นะครับ 2. ไม่ได้จดทะเบียนเป็นรูปแบบนิติบุคคล 3. ไม่เป็นร้านสะดวกซื้อที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ 4. เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 ที่เว็บไซต์ www.konlakrung.com หรือที่สาขาธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศนี่คือคุณสมบัติของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ ทีนี้ขั้นตอนการสมัครของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย 1. มีบัญชีธนาคารกรุงไทยแบบบุคคลธรรมดานะครับวันนี้คุณผู้ชมที่เป็นร้านค้าเนี่ยนะครับจะต้องมีบัญชีของธนาคารกรุงไทย 2. สมัครใช้บริการแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับสมัครณธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับเฉพาะร้านค้าที่ยังไม่เคยใช้บริการมาก่อนนะครับ 3. เจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยจะลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลสถานประกอบกิจการตามข้อมูลที่ร้านค้าได้ลงทะเบียนที่อยู่ไว้ 4. รอผลการพิจารณาทาง SMS จะใช้ระยะเวลาประมาณ 3 วันทำการนับจากวันลงพื้นที่ในการเก็บข้อมูล 5. กรณีร้านได้รับการอนุมัติเข้าร่วมโครงการแล้วแอปพลิเคชันถุงเงินจะแสดงปุ่มคนละครึ่งขึ้นมานะครับเมื่อท่านได้รับสิทธิ์เข้าโครงการแล้วนะครับ 6. ร้านค้าจะต้องกดปุ่มคนละครึ่งยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขของโครงการนี่คือขั้นตอนการเข้าร่วมโครงการนะครับสำหรับร้านค้าก็ยังสามารถลงทะเบียนได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะเขามีระยะเวลาในการใช้เงินเนี่ยตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมไปจนถึง 31 ธันวาคมนะครับก็ยังสามารถลงทะเบียนได้ตลอดนะครับ ทีนี้การใช้แอปพลิเคชันถุงเงิน สำหรับโครงการคนละครึ่งสำหรับร้านค้าที่จะรับชำระเงินนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับการคิดเงินสำหรับลูกค้าเนี่ย คุณผู้ชมจะต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชันถุงเงินนะครับ แล้วกดปุ่มโครงการคนละครึ่ง ซึ่งเมื่อท่านได้สิทธิ์แล้วเนี่ยก็จะมีปุ่มโครงการคนละครึ่งให้เรากดเข้าไปนะครับ ร้านค้าก็กดเข้าไปในแอปถุงเงินและกดโครงการคนละครึ่ง 2นะครับกรอกจำนวนราคาเต็มของค่าอาหารเครื่องดื่มหรือสินค้า ตรงนี้กรอกจำนวนเต็มไปก่อนนะครับ แล้วกดปุ่มสร้าง QR code ในการรับเงินนะครับ เครื่องก็จะสร้าง QR code ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนที่3เนี่ยการรับเงินนะครับ เครื่องจะแสดง QR code ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังของลูกค้าอีกเครื่องหนึ่งนะครับ มาสแกน QR code ตรงนี้เพื่อเป็นการรับชำระเงินนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยร้านค้าก็จะต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ในการที่จะรับชำระเงินตรงนี้ ส่วนลูกค้าก็จะต้องมีอินเทอร์เน็ตของตนเองนะครับ ที่จะใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังในการชำระเงินนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยการชำระเงินนะครับ ก็เข้าไปที่ แอปพลิเคชันถุงเงินกดปุ่มโครงการคนละครึ่งนะครับ แล้วกรอกจำนวนของค่าอาหารเครื่องดื่มหรือสินค้าเข้าไปนะครับ กรอกจำนวนเต็มก่อนนะครับ เช่น 300 บาท ร้านค้าก็กรอก 300 บาทเข้าไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็สร้าง QR code ขึ้นมาแล้วไปสแกนกับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะมาสแกนนะครับ แล้วก็หักเงินของลูกค้ามา 150 ส่วนอีก 150 บาทเนี่ยร้านค้าก็จะได้รับจากรัฐบาลนะครับ รวมเป็น 300 บาท แต่ลูกค้าชำระมาเพียง 150 บาทเท่านั้นนะครับ นี่คือในส่วนของร้านค้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ